สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมาอ่อมไก่เด้อจ้ะ อ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่ผักธรรมชาติจ้ะ ใส่ผักโหมกับผักอันเนี้ย ฟันสิงโตน่ะจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ พอดีมื้อวานไปร้านไทย ยายซื้อผักชีมา ก็เลยใส่ผักชีไปนำ แซ่บจ้ะ ยายเฮ็ดแต่มื้อวานตอนค่ำๆ จ้ะ เพิ่งได้เฮ็ดคลิปมื้อนี้ล่ะจ้ะ ตั้งแต่มื้อวานนี่ แล้วก็มื้อนี้ก็มีส้มตำนะจ๊ะ เฮ็ดง่ายๆ มื้อนี้ ส้มตำ ผักกะทิผักกาดที่เหลือนั่นล่ะ ที่ยายตัดมาจากสวน แล้วก็สิมีมะระขี้นก แล้วก็สิมีสะตอจ้ะ นี่สะตอ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ วันนี้นะคะ มาเด้อ มากินกับยายเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดหลงเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายเด้อจ้ะเด้อ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า มาเด้อ มากินมันส้มตำ คุยส้มตำก่อน ของมักของโปรดส้มตำ กินเบาๆ คือส้มตำนี่แหละจ้า บ่เฮ็ดคลิปก็กินเด้ ซ้อน บ่เฮ็ดคลิปยายก็กินจ้าส้มตำ มักแฮง ไปอยู่ไสก็ขาดเธอบ่ได้ส้มตำ ลมแฮงๆ พี่น้องมื้อนี้ ลมแฮงมาสองมื้อละ มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็บ่สดดอกจ้ะ เพราะว่าไปวันอาทิตย์จ้ะ วันอาทิตย์ของมันสิบ่สดแล้ว ผักอะไรหยังสิแบบนี้นะ บ่สดแล้วมันละ บ่สดก็กินได้คือเก่าแหละเนาะจ้ะเนาะ ต่อ แซ่บๆ เม็ดใหญ่ดี ผักกาดหน่อย แซ่บเอ้ย แซ่บ <laughs> กินข้าวเหนียวดูบ่ได้เด้ มันอ้วน ข้าวเหนียวกินอ้วนไวจ้ะ ข้าวเหนียว น้ำตาลหลาย อ่อมแซ่บๆ ใส่ข้าวคั่วนำ ผักอีตู่ ผักอีตู่คนข้างบ้านเก็บมาให้ ผักขมกับผักอันฟันสิงโตจ้ะ ผักฟันสิงโตมันสิขมอำลำ ขมบ่แฮงเด้ ขมแซ่บอะ ไปเก็บผักขมในสวนมาอ่อมใส่ ผักขมมันงาม เอาลองใส่ พอมันลวกอะยกขึ้นเลยจ้ะ ให้ไก่มันสุก ใส่ไก่ลงไปก่อนให้มันสุกก่อนเนาะไก่ พอผักมันสุกง่ายเด้ ผักขมใส่ลงไปก็เอาขึ้นเลยจ้ะ แซ่บ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เมื่อวานมันยาก กลับมาจากบ้านพี่สาวแฟน ไปกินข้าวบ้านพี่สาวแฟนเมื่อวานจ้ะ กลับมายายก็เลยอ่อมไก่ไว้ใส่ตู้เย็นไว้โดนแล้ว ย้านมันเหม็นนะ เพราะว่ามันส่วนมากสิใส่แช่ช่องฟรีซไว้จ้ะ แซ่บ แซ่บแซ่บ อ่อมไก่ก็ได้ ผักธรรมชาติตามมีตามเกิด ไก่บ่ปานใดดอกจ้ะ ไก่ ยายมักกินผักมากกว่า ไปอยู่ไสก็ทำมาหากินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ผัวฝรั่งก็บ่แม่นว่าสิร่ำสิรวยดอกจ้า มาก็มาเฮ็ดงานคือเก่าล่ะ เมื่อยคือเก่า คือบ้านเฮาล่ะ อยู่ไสก็ต้องดิ้นรนคือเก่าล่ะจ้า น้อยคนดอกจ้ะที่สำบาย เขาสิสำบาย คนที่เขาวาสนาดีอีหลีพู้นล่ะ เขาจั่งสิบ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ มีผัวดูแล เฮาได้ส่ำนี้ก็เอาล่ะ แล้วมาเฮ็ดงานบ้านเขาเนาะจ้ะเนาะ ค่าเงินมันหลายกว่าบ้านเฮาเนาะจ้ะ บ้านเฮาก็ส่ำกินก็จักสิเฮ็ดหยัง จั่งสิพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะจ้ะเนาะ ยายน่ะมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ถือว่าดีแล้วจ้ะ เพราะว่าเงิน มันได้เงิน มันแพงกว่าบ้านเฮานะจ้ะ อยู่นี่ก็สิบ่แพงแฮงปานใดดอกบาท เดี๋ยวนี้เงินมันลงแหมจ้ะ แต่กี้มันได้บาทหนึ่ง มันได้บาทหนึ่งบ้านเขามันได้ 5 บาทบ้านเฮา เดี๋ยวนี้มันเหลือ 4 บาทกว่าหนึ่งจ้ะ แต่มันก็ยังดีอยู่จ้ะ ได้ผัวฝรั่งก็บ่แม่นได้สำบายเด้อจ้ะเด้อ สำบายเป็นบางคนเด้อจ้ะ มันสิลำบากกว่าบ้านเฮาบ่ หน้าหนาวหนาวก็หนาว เฮามีลูกมีเต้ามีแม่ต้องส่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้มาส่งให้เฮาเด้ จั่งใดก็หาเอาเองจ้ะ คนอื่นก็บ่ฮู้กัน แต่ว่ายายบ่เคยขอตังค์ผัว ให้ครอบครัวเด้อจ้ะ ยายหาเอาเอง ผัวกับผัวบ่ได้รวยเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเขาก็ทำมาหากินคือบ้านเฮาแหละ แต่อยู่นี่มันเสียภาษีแพงซื่อๆ จ้ะ เสียภาษีแพงคักเลยอยู่นี่จ้ะ บางคน 50 เปอร์เซ็นต์เด้อจ้ะเด้อ ภาษีส่วนตัวจ้ะ ยายเสีย 38 เปอร์เซ็นต์จ้ะภาษี เสียภาษีแพง แต่ว่ารัฐบาลเขาก็มีอันสวัสดิการดีอยู่จ้ะ เขาก็เก็บไว้เลี้ยงตอนเฒ่านะจ๊ะ ตอนเกษียณงาน บ้านเฮาก็สิได้หน่อย เขาบ่ได้เสียภาษีแพงเด้อจ้ะเด้อ มันคนละอย่าง คลิปนี้ยายก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า จะมาโม้กันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมนะจ๊ะ ได้เป็นกำลังใจให้ยายด้วย กดอันไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายหน่อยเด้อจ้ะเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ สิ่งสำคัญคือสุขภาพจ้ะ ดูแลสุขภาพกันดีๆ เด้อจ้ะเด้อ เงินเฮาหาได้เด้อ คันสุขภาพแข็งแรง คันสุขภาพแข็งแรงมีเงินก็ส่ำนั้นล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ